แถมแถมแถมวันนี้นะครับผมพี่อ้วนดีใจมากเลยนะครับผมที่ทาง YouTube นะครับผมได้ส่งโล่เงินมาให้ช่องพวกเราโอ้โหต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี และน้องๆทุกคนนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้พี่อ้วนตลอดมานะครับผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับผมเพื่อล้านซับพวกเราโอเคนะครับผมไปเราไปเล่นเกมกันต่อนะครับไปกันเลย มาครับผมวันนี้นะครับผมแมตช์ของพวกเรานะครับผมคือการฝึกเป็นนินจาพวกเราวันนี้อ้วนจะฝึกเป็นนินจาครับผมโอเคแล้วล่ะ
อาเจยอาเจยมาละ
ไปกันเลยดีกว่าพวกเราเพื่อให้มันไม่เสียเวลาอ้วนมาแล้วครับผมก่อนอื่นนี่คือใครอะ
อ๋อเขาบอกว่าฉันคืออาจารย์แป๊ะกง
อาจารย์แป๊ะกงก็มาพวกเราอ๋อ
ผมอ้วนครับผมขอสมัครเป็นลูกศิษย์หน่อยได้เลยโอเคเดินไปข้างหน้านั่นแหละอาเจย
ไปเถอะพวกเราเสียเวลาด้วย
อาเจย
เจ็ดปอยละไปละ
อาเจย
อาจึงอาจึงอาจึงนินจาฮาโตรุอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นินจาฮาโตริ <laughs> คนละเรื่องละ
อ้วนอาเจยไปไปไปอาจึงเจ็บอาเจย
อาเจยอาจึงอ๋อเส้นทางอีกยาวไกลพวกเราการฝึกเป็นนินจาโอ้จะสำเร็จไหม
โอ้โหมันแน่นอนแล้วล่ะพวกเราอาเจย
มันต้องสำเร็จอยู่แล้วแหละ <laughs> หวัดดีอาจารย์แป๊ะ
กง
นี่คืออาจารย์แป๊ะกง <laughs> ไปกันเลย
อาจึงหวัดดีครับอาเจยอ้วนมาแล้วครับอาจึกอาเจย
อ้อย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 ใจเย็นพวกเรา
อ๋อเหมือนโอจะรีบไปหน่อยนะแน่นอนละอ้าฮะอ๋อยูฮูอีฮิโอ้โหโอ้โห
คิดว่าไปถึงแล้วพวกเราอ๋อนี่มันคืออะไร
อ่าฮะอาจึงอาจึงอาจึงแอะฮะผ่านแล้วล่ะ
เย้ สวัสดีครับโอ้โหตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
สำนักเส้าหลินไหนเนี่ย
สวัสดีครับอาจารย์แป๊ะกงโอเคอาจารย์แป๊ะกงบอกว่าไป checkpoint ก่อนแล้วกันนะข้ามสะพานไปเลย
โอเคไปพวกเราอาจึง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 ใจเย็นอ้วน
อาเจอาเจเราด้วยอาเจมาคนเดียวใครเขาจะรอเอง
ไม่มีใครให้รอหรอกสวัสดีครับอาจารย์แป๊ะกงอาจารย์แป๊ะกงบอกว่าระวังกับดักดีๆนะได้เลยครับผม
อาเจกับดักอะไรเนี่ยอาเจอ๋อ
ลูกตุ้มกิ้งจากภูเขาเหรอหรืออะไรน่าจะใช่แล้วพวกเราไปละ
อ้าอ้วนมาแล้วอาเจยโอ้อาเจงอาเจงอ้วนมาแล้วครับอาเจยไปเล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 ยอาเจย
โอเค ยังไงยังไงยังไง
ไปละอาเจยหลบแล้วล่ะโอ้โห
เสียวเลยแหละพวกเรา
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยพอพอเย้วันรอแล้วแหละอาเจ
ไปกันต่อ
อาเจงอาเจงอ๋อเคล็ดลับวิชาในตำราอาเจงอาเจงไปละไปละ
มากันต่อพวกเรา
ไปละอาจืย
มาแล้วครับ
อาจืยอ้วนเองละครับโอเคโอเคโอ้โหเกือบผ่านแต่ไม่ผ่าน ไม่เป็นไรพวกเราไปกันไหมย่าโอเครอบนี้แหละชัวร์แน่ละอาจื๋อ อาจึงโอเคโอ้โหไม่เล่นท่าก็ผ่านแล้วอ้วนโอเคครับโอเคไปกันต่อเลยแหละโอ้โหนี่คืออะไรลาวาพวกเราโอ้โหหวัดดีครับอาจารย์แป๊ะกงอ้วนมาแล้วครับอ๋อลูกศิษย์อ้วนเลยแหละอาจึงการฝึกนินจาของอ้วนจะสำเร็จไหมอาจออาจออ๋อชุดนี้อย่างกับเทควันโดคาราเต้แหละไปกันต่อปั๊บอ๋อ อาเจยระวังตกไปนะอาเจยลาวาเผาตายเลยแหละอาจึง <laughs> นี่คืออะไรอ๋อ อะไรเนี่ย มาพวกเราไปกันต่อใจเย็นหน่อยอาเจยอ๋ออ่าฮะนี่คือสำนักเลยเนี่ยอ๋อสำนักแป๊ะกงจำไว้เลยอาเจยอาจารย์แป๊ะกงอาจารย์อ้วนเองแหละ โอ้โหอ๋อมันให้ไต่ตรงนี้นี่เองท่อเอ้ยอาเจงอาเจงปะ อ่าฮะต่อไปคือการฝึกวิชาตัวเบาพวกเรา เราต้องฝึกวิชาตัวเบาอาเจย ยืนบนใบบัวอาเจง มาละอาเจงอาเจงอาเจงหวัดดีอาเจย <laughs> ไปไปไปอาเจงอาเจงอ๋ออ้วนมันเท่จริงเลยแน่นอนอยู่แล้วล่ะอาเจงอาเจงอ๋อนี่อะไรเนี่ยไม้ไผ่อ่าป้าบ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 อ๋อสวัสดีครับอาจารย์แป๊ะกองอาจารย์แป๊ะกองบอกเอาไปเลยเงินไอ้อ้วน อาจารย์แป๊ะกองให้เงินผมหมดเลยละเนี่ยผมใช้ไม่หมดแล้วเนี่ยชาติเนี้ยอาจารย์โอเค อาจารย์ไอ้เกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้อ้าวเกิดอะไรขึ้นข้างบน <laughs> ไม่มีอะไรพวกเราไอ้อ้วนเสียวไว้ก่อน <laughs> สวัสดีครับอาจารย์แป๊ะกงเขาบอกว่าอะไรเนี่ยโอ้โหมีหัวกะโหลกด้วยพวกเราอ่าฮะไปแล้วกระโดดไปเลยบนหัวกะโหลกป้าบโอเคเจ็บโอเคสวยงามสวยงามอย่างนี้แหละ ไอ้อ้วนฟันหลอมาเลยแหละอาเจิง อาเจยเย่โอเคสวยงามอ่ะฮะอ่ะฮะใจเย็นเดี๋ยวตายอาเจิงเดี๋ยวมันจะเสียเวลาอ้วงอาเจิงอาเจิงเฮ้ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะพวกเราอ๋อสวัสดีครับอาจารย์แป๊ะกงอ้วนมาแล้วครับอาเจิงไปแล้วพวกเรา ไปหาอาจารย์แป๊ะกง อาจารย์แป๊ะกงอาเจย ไปพวกเราไปกันต่ออาเจิงโอ้โหไม่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ยอาเจิงอ๋อใจเย็นเด็กอ้วนโอ้โหไม่มีอะไรยากสำหรับอ้วนหรอกแน่นอนแล้วล่ะอาเจยอ๋อเท่ไปหมดอาเจย มาแล้วล่ะอ๋อสวัสดีครับอาจารย์แป๊ะกงเขาบอกว่าไงขึ้นไปเลยไอ้อ้วนเจี๊ยกไต่บันไดขึ้นไปปะปาปะปาปะปา รับหีบสมบัติไปเลยไอ้อ้วน อาเจยโผล่ไหนเนี่ยฮัลโหลโผล่ไหนพวกเราอ๋ออาจารย์แป๊ะกงอ๋อมีตุ๊กตาหมีด้วยอ๋อไม่น่าเชื่ออาจารย์แป๊ะกงอ๋อก่อนหมีทั้งคืนเลยแน่นอนเลยอย่างเงี้ยอ๋อ อาเจงอาเจงอ๋ออาจารย์แป๊ะกงเล่นของเล่นด้วยเหรอเนี่ยฮัลโหล อาเจยสรุปแล้วฉันมาฝึกเส้าหลินฝึกนินจาหรืออะไรเนี่ยยังไงงงไปหมดแล้วมีของเล่นเฉยอาเจงไปละอาเจงไปไปไปใจเย็นเปิบอาเจยอาเจงกุ๊กกุ๊ก
ยังไงยังไง
รอแล้วล่ะ เจ็กไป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 ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะจึงอาเจโอเคทางไหนดีล่ะ
เฮ้ยไฟฉายนั่นคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ทางนั้นทางนี้อ้วน
อาเจิงไปไปพวกเราใจเย็นๆนะคร
ครัับอาเจิงอ่ะฮะ
นี่คืออะไรอ่ะโอ้โหรถไฟพวกเราอ๋อข้างหน้ามีหมากรุกด้วยโอ้โหมีค่าอาหารด้วย
อาเจไปละป้าบอืออาเจอาเจอ๋อ อาเจโอ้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 อ้วนใจเย็นเด้ฮัลโหล อาเจ อ้วนมาแล้วครับใจเย็นแล้วครับอ๋อ
อ๋อ
นี่คืออะไรเนี่ยฮัลโหลพวกเราอาเจงมีโซฟานี่อะไรเนี่ยอ่ะฮะเครื่องดักหนูอาเจง
เครื่องดักหนูก็มาอาเจยอะไรเนี่ยมิกกี้เมาส์เฉยงงเลยล่ะ
อาเจยมิกกี้เมาส์ก็มาเฉยเลยอ่ะฮะอาเจป้าบป้าบไปกันต่อพวกเราเดี๋ยวมันจะเสียเวลาแหละอาเจ อาเจง อาเจงอ่ะฮะใจเย็นอีกนิดนึงป้าบโอเคอ้วนรอดแล้วล่ะป๊าปะป้าป้าป้าบอ่ะฮะนี่มันเสียงเพลงกายกรรมอ้วนอาเจยังยังยังอ้วนยังฝึกฝนไม่เสร็จยังไม่โชว์อาเจทางไหนพวกเราโอ้โหนี่มันคืออะไรไปทางนี้อาเจ ไม่รอด
มาไปกันต่อพวกเรา
โอ้โหเมื่อกี้ทางไหนนี่เอ้ยลองลองอย่างงี้
ปึ๊บ
อาเจอ๋ออ๋อเกือบแล้วพวกเรา
ต้องรอหน่อยจึงจึงจึงใจเย็นๆ
ป้าบไปทางนี้
แล้วไงต่อทางนี้
โอเคแล้วไงต่ออาเจ ยังไงยังไงหมากลุกอาเจเร็วๆเหอะอาเจเย่รอดแล้วแหละ ไปละเฮ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ยกับดักเปล่าปึ้งโอ้โห ระเบิด ไม่น่าลองของเลยไอ้อ้วนชอบลองของอยู่แล้วไม่ต้องห่วงป้าบปลาบมาเลยอาเจอาเจอาเจิงอาเจิงอาเจิง
หลบระเบิดดีๆอาเจ
โอ้โหตอนนี้เหมือนอยู่ค่ายทหารเลยนะพวกเราโอ้โหมีไต่เป็นทหารเลยแหละทหารแบกปืนถือปืนไปโบกตึกโอ้ย ไม่ใช่แล้วอ้วนมั่วแล้วอาเจ ไปละอาเจิงอาเจิงใจเย็น
เอาดีๆเอาดีๆจึง ปึ๊บอาเจ
ยาฮูโอเคแล้วล่ะลาแล้วแหละพวกเรา อาจารย์แม่กงอ้วนมาแล้วครับอาเจสวัสดีครับ อาเจ เจ๋งเจ๋งเย่ ทิมไหมเนี่ยเฮ้ยมันทิมไหมเนี่ยไปละรอละละหวัดดีอาเจ
สำนักไหนเนี่ยเอาบูตึงบูตึงไหน บูตึงแปะกอง สวัสดีครับอาจารย์แปะกงอาจารย์แปะกงว่าไง เอ็งต้องผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้
โอ้โห อะไรเนี่ยฮัลโหล อาเจไปละอ้า
โอ้โหยากนะเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ง่ายละ รอบนี้ต้องผ่านละพวกเรา
ไปละไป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 แล้วล่ะไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะโอ้โหโคตรมั่วเลยผ่านเฉยเลยโอ้โห
เมื่อกี้เห็นมีดไม้ผ่านหัวอ้วนไปเฉยเลยโอ้โหอันนี้คืออะไร
อ่าฮะอาเจอาเจไปแล้ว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  โอ้โหคิดว่าลาแล้วล่ะยากเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงนี้มันยากจังวะ
โอ้โหไปไปไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหใจเย็น มารอบนี้แหละต้องได้แล้วพวกเรามาแล้วจ้าอ้วนอาเจยอาเจยไปแล้วเอาโหรอดแล้วแหละอ่าฮะไอ้มังกรพ่นขี้ปากเอ้ยอ่ะเถอะโอ้จบแล้วพวกเราเย้โอ้โหการฝึกนินจาของอ้วนน่าจะสำเร็จแล้วแหละพวกเราอาเจโอ้โหสำนักบูตึงแปะกองอาเจอาจารย์แปะกองว่าสำเร็จแล้วแหละอาเจสวัสดีครับอาเจข้างบนมีอะไรเนี่ยโอ้โหรับไปเลยครับผมดาบคัมภีร์พิฆาตอ่ะฮะมัวแล้วอาเจ ก็เป็นไงมันครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผมวันนี้พี่อ้วนก็ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราเย้